กรี๊ด อั้ม พัชราภา ทำจิ้นอีก แล้วลงรูปคู่น่ารัก ฝ่ายชายก็โพสต์ด้วย อกเลยค่ะว่าตั้งแต่ซุปตาสาวชื่อดังอย่าง อ้ำขีดกลางพัชราภา ชัยเชื้อ อยู่ในสถานะโสด ก็ถูกจับตามองเรื่องรักครั้งใหม่อยู่เรื่อยๆ โดยเฉพาะไฮโซนิน ชนิน นักธุรกิจผู้นำเข้าอุปกรณ์ไฟฟ้าในอุตสาหกรรม และเป็นเจ้าของโรงแรมดังในพัทยา ที่มีภาพคู่อย่างแนบชิดออกมาให้ได้เห็นกันผ่านโซเชียลอยู่เรื่อยๆ อย่างล่าสุดวันนี้สาวอั้มโพสต์ภาพคู่ไฮโซนินอีกครั้งลงอินสตาแกรมแอดออมขีดล่างแพชรัตวัดพร้อมระบุแคปชั่นอขอบคุณค่ะนิน ดูแลพวกเราดีมากเลยแอปแอปไทยนักระที่ไฮโซนินโพสต์ภาพคู่เช่นกันลงอินสตาแกรมแอดนินอลจีพร้อมแคปชั่น ที เอช เอ็กซ์ ซี visiting at แอปไทย again จ้า งานนี้น่ารักสุดโถดโถดจนแฟนคลับแห่แซวบอกจิ้นอีกแล้วสำหรับความสัมพันธ์จะลุ้นขึ้นไหม ต้องรอติดตามต่อไปจ้า